สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็อยากจะพูดถึง น้องคนหนึ่งนะครับ เจ้าของเสื้อตัวนี้แหละแต่ว่ายังไม่ถึงวันเกิดน้องนะแต่ว่า ยังไงก็ต้องพูดถึงแหละเพราะว่าน้องก็คือโอชิของผมแล้วก็ผมรู้สึกว่าณเวลานี้น้องคงต้องการกำลังใจมากๆแน่ๆนะครับก็เป็นไปใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก ตามปกคลิปนั่นแหละก็คือน้องพาขวัญพาขวัญน้อยใจบุญสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับและน้องก็อยู่ในฐานะ โอชิ คนหนึ่งของผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะหยิบเรื่อง น้องมาเล่ามาพูดคุยเล่าสู่กันฟังณเวลาใดก็ได้อยู่แล้วนะครับและก็วันนี้ก็เป็น ฤกษ์งามยามดีที่อยากจะพูดถึงน้องนะครับก็ตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติแล้วครับครบรอบปีทีก็จะมาสรุปเรื่องราวกันนะครับแล้วก็นี่ก็จะมาสรุปเรื่องราวของน้องพาขวัญให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน นะครับ อ่ะจดก่อนลืม <laughs> พอพูดแล้วก็นึกขึ้นมาได้อีกว่าจะต้องพูดเรื่องนี้พลาดไม่ได้นะครับอ่ะมาว่ากันนะครับเอาในส่วนของ ซิงเกิลแล้วก็อัลบั้มกันก่อนนะครับก็ ต้องบอกว่า ใน ปีที่ผ่านมาเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย น้องพาขวัญก็มีโอกาสได้ทำ หน้าที่ในส่วนของ ซิงเกิลอยู่ประมาณหนึ่งนะครับคืออาจจะ ไม่ ได้ เยอะแต่ถ้าว่าไปก็เยอะนะเออก็โอเคอยู่แหละนะครับอ่ะมาไล่กันดูนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นปีเข้าสู่ยุค New Era ที่รุ่นหนึ่ง ไม่ต่อสัญญากันไปหลายๆคนเนี่ย ก็ น่าจะมีโอกาสที่แบบรุ่นสองจะได้สอดแทรกขึ้นมาในฐานะที่เป็นพี่โต เกือบโตสุดถ้าไม่นับสัจจังเนี่ยนะครับก็ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะก็ อีอย่างว่าพอสมควรสำหรับผมนะครับเพราะว่าซิงเกิลที่ สิบสาม ของวง BNK โฟร์ตี้เอท ซิงเกิล ดี อาร์ เนี่ยน้องพาขวัญก็ไม่มีรายชื่อติด ทั้งเพลงหลักแล้วก็เพลงรองแต่อย่างใดก็ เศร้าๆงงๆนิดนึงนะเพราะว่า ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะมันก็ควรให้ โอกาสรุ่นสองได้เฉิดฉายฉายแสงพอสมควรน่ะในฐานะที่แบบรุ่นหนึ่งเขาหายกันไปเยอะแล้วและขนาดรุ่นหนึ่งที่เหลืออยู่เอง ก็ไม่ติดคนหนึ่งด้วยก็เอออีอย่างว่าอยู่พอสมควรแหละสำหรับมุมมองของผมนะอ่ะมาต่อนะครับ ต่อกันที่ซิงเกิลที่สิบสี่ของวง BNK โฟร์ตี้เอท นะครับก็คือสัญญานะเนี่ย น้องพาขวัญก็ มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงรองนะครับ ซึ่งร้องรวมกันทั้งวงก็คือเพลงสุดท้ายที่อยากบอก นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะรวม ซิงเกิล กันประมาณห้าซิงเกิลรวมเป็นหนึ่งอัลบั้มนะครับ ก็เป็น คัดเลือกจากการเป่ายิงฉุบนะครับในงานจังเก้นครั้งที่สองนะครับ แล้วก็น้องพาขวัญก็สามารถป้องกันตำแหน่งเซบัสึเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าจำกันได้จังเก้นครั้งแรก น้องก็เป่ายิงฉุบเข้าไปรอบ สิบหก คนสุดท้ายก็มีรายชื่อติดอยู่ในอัลบั้มบอลตาปีเปิลนะครับ รอบนี้น้องก็ยังป้องกันตำแหน่งเซนวัสึไว้ได้อย่างมั่นคงนะครับ ก็สามารถเข้าไปรอบ สิบหก คนสุดท้าย เข้าไป สิบหก คนที่นั่งสุดท้าย แล้วก็ได้เป็นเซบัสึ ในอัลบั้มที่สี่ของวงนะครับ กิงคัมเชคก็ โอ้ดีงาม น่ารัก ดีงามที่สุดเลยนะครับ ก็ ผมมาดีใจมากๆจำได้ว่าเบอร์พอพาขวัญเข้าไปใน สิบหก คนสุดท้ายได้แล้วเนี่ยผมเฮลั่นจริงๆนะแบบ ดีใจดีใจกับน้องอ่ะอยากให้น้องได้สิ่งดีๆอ่ะเออเราก็โอชิน้องด้วยจะไม่ดีใจมันก็ จะไปบอกน้องได้ไงว่าเราโอชิน้องใช่ไหมเออนั่นแหละนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ซิงเกิลที่ สิบห้า ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับ ก็คือซิงเกิลคิโบโตกิ Refrain นะครับ ก็ น้องพาขวัญก็มีโอกาสได้ติดอยู่ในเพลงรองก็คือเพลง Give Me Five นะครับ ที่มิโอริเป็น center เป็นซิงเกิลจบการศึกษาของมิโอรินะครับ แล้วก็ความพิเศษก็คือแก๊ง Friday ของน้องอ่ะกอดคอกันติดร่วมกันเลยก็คือพาขวัญขมิ้นแพนด้านะครับ ติดเข้ามาหมดเลยนะครับ ก็ สุดยอดนะครับ เพลงนี้ก็น่ารักมากๆด้วยผมผมชอบเพลงนี้มากๆเลยนะ Give Me Five นะครับ ชอบชอบชอบมาก แล้วเพลงมันสื่อเกี่ยวกับความเป็นเพื่อนด้วยเพื่อนของฉันนะเออแบบชอบชอบนะครับ แล้วก็ อ่ะนั่นคือในส่วนของ ซิงเกิลอัลบั้มนะครับ แต่ว่า ในปีที่ผ่านมาเนี่ย วงก็มีโปรเจกต์พิเศษเปิดค่ายน้องใหม่มารองรับนะครับ ก็คือค่าย Independent Record นะครับ ก็ ทำโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาก็คือโปรเจกต์เสียงอีสานก็คืออีรานั่นแหละที่ เขาต่อยอดมาจากโดดีโดงจากหมกกบอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต่อยอดทำเป็นแบบ แนวเพลงลูกทุ่งอีสานอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งก็มีการออดิชั่น ด้วยนะ ไม่ได้จิ้มกันมาลอยๆนะครับ แล้วน้องพาขวัญก็สามารถผ่านการออดิชั่นเข้ามาอยู่ในโปรเจกต์นี้ได้นะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เห็นเลยว่า น้องพาขวัญเขา เขาเฉิดฉายมากจริงๆกับอะไรอย่างเนี้ยนะครับ ด้วยความที่น้องเป็นสาวอีสานแท้ๆด้วยสาวสกลนครนะครับ แล้วก็ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วร้องเพลงแนว แนวลูกทุ่งอีสานเนี่ยไม่ ไม่ขนามือร้องหรอกนะครับ น้องทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยแหละก็ทำให้น้องโชว์ฟอร์มเฉิดฉายใน อีร่ามากๆนะครับ ทั้งสามเพลงไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อะไรนะ เด็กดื้อ โอ้เด็กดื้อนี่สุดจริงนะครับ เอ็ม วี นี่พาขวัญนี่แจ้งเกิดเลย วิ่งในท้องร่องแล้วลื่นเนี่ยอันนั้นแจ้งเกิดจริงๆนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็แกงหม้อใหญ่ โอ้โห แกงหม้อใหญ่ พาขวัญน่ารักมากๆ ชอบชอบนะครับ แล้วก็มาไม่ใช่ของเล่นนะครับ ก็ไม่ใช่หอยเม่น <laughs> ที่ของพาขวัญแซวอยู่ก็เป็นอีกแนวที่เอ้ยพาขวัญทำได้ดีมากๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าโปรเจกต์อีราเนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่น้องพาขวัญแจ้งเกิด แจ้งเกิดจริงๆ แจ้งเกิดแบบสุดๆอ่ะ แบบโอ้โห ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ต้องบอกว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่พิเศษมากๆที่ ผมว่าแฟนคลับ ของน้องเฝ้ารอทุกคนแหละว่าอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ ใน คอนเสิร์ต battle ของ บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม เนี่ยก็มีประกาศพิเศษ ขึ้นมานะครับ ก็คือการประกาศเลื่อนขั้น member ให้ติดทีม นะครับ ซึ่ง อ่ะ ผู้ประกาศเขาก็บอกแหละว่ามีชื่ออะขมิ้นพาขวัญ พอได้ยินนี้มาผมก็แบบใจแป้วแล้วล่ะว่า เฮ้ย <laughs> อย่าอย่าเป็นอย่างนั้นนะ แบบในทางที่เราคิดกันนะแต่สุดท้ายก็คือ บอกว่าขมิ้นพาขวัญ ติดทีม เอ็น ไฟว์ นะครับ แล้วค่อยประกาศเจ้าเข็มตามมาทีหลังนะ ก็โอ้ผมนี่เฮลั่นเลย เฮลั่นแบบเฮลั่นมากๆอ่ะ เพราะว่า ผมเชียร์น้องพาขวัญมา มากๆเชียร์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วให้น้องติดทีมอ่ะคือ ตั้งแต่ trainee รุ่นสองแล้วน้องก็ ทำได้ดีอ่ะทำได้ดีมากๆอ่ะร้องเต้นมันก็โอเค รวมถึง skill เอ็ม ซี อะไรอย่างเงี้ยน้อง ฮามากนะ แล้วก็ตอนที่น้องอยู่ใน trainee ร่วมกับรุ่นสามอ่ะน้องก็ทำหน้าที่ได้ดีอ่ะ theater สนุกมากๆเพราะมีพาขวัญนี่แหละ คือ ไอ้ร้องเต้นไม่ต้องห่วงแต่แบบ skill เอ็ม ซี อ่ะน้องฮามากๆนะ ถ้าใครเคยดู theater น่าจะรู้นะครับ ว่าพาขวัญเก่งมากๆจริงๆนะครับ ก็ ดีใจดีใจมากๆนะครับ ว่าน้องติดทีม เอ็น ไฟว์ และเพลง บันทึกรักจากไดอารี่ยังมันก็ยังก้องอยู่ในหัวผมทุกวันนี้นะว่าน้องทำหน้าที่เพลงนี้ได้ดีมากๆจริงๆนะครับ คือ ครบเครื่องอ่ะครบเครื่องนะครับ ก็ดีใจมากๆที่น้องได้ติดทีมและเสียดายที่ว่า theater มันไม่ไปต่อไงประกาศให้น้องติดทีม แต่มันไม่มี theater ให้น้องแสดงอ่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเหตุผลเพราะอะไร ซึ่ง ไม่โอเคในฐานะ ผมเป็นแฟนคลับวงผมรู้สึกไม่โอเคกับเหตุการณ์นี้มากๆ แล้วรุ่นสองก็จะหมดสัญญาและ theater ก็ยังไม่มี อะไรเดินหน้าเลย มัน มันแปลกๆ เออ ผมว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะ ก็เอาเป็นว่าดีใจแล้วกันที่อย่างน้อยน้องก็ได้ รับสิ่งที่น้องฝันสิ่งที่น้องคู่ควรไม่สู่คือการติดทีม เอ็น ไฟว์ เป็นพาขวัญ เอ็น ไฟว์ จนได้นะครับอ่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องดีๆนะครับที่เกิดขึ้นในรอบปีที่ผ่านมาก็คือน้องพาขวัญก็ได้รับปริญญาตรีเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเรียนจบ มหาลัยเรียบร้อยนะครับได้เกียรตินิยมด้วยนะครับก็ เห็นอยู่แหละว่าน้องมุ่งมั่นกับการเรียนพอสมควรเลยล่ะแล้วก็โอ้ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วได้เกียรตินิยมอย่างเงี้ยนี่มัน สุดยอดมากๆนะครับและน้องก็ให้ความสำคัญกับ สิ่งนี้มากๆเลยนะครับก็คือน้อง น้องตัดสินใจที่จะไม่ลงสมัคร จี อี นะครับเพื่อที่จะแบ่งเวลาตรงนี้เพื่อให้ครอบครัวครอบครัวส่งน้องเรียนน่ะแล้วน้องได้ ได้ปริญญาพ่อแม่ ดีใจอยู่แล้วนะครับน้องก็เลือกที่จะ เอา เวลาไปให้ครอบครัวดีกว่าซึ่งผมค่อนข้าง happy กับการตัดสินใจในส่วนนี้ของน้องพาขวัญมากๆนะครับชื่นชมมากๆจริงๆนะครับนี่คือนิสัยดีๆของน้องหนึ่งเรื่องที่ผมเอ็นดูน้องมากๆนะครับรวมถึงตอนไป เวลาเจอกันก็คุยน้องก็แบบคุยดีกับผมตลอดแล้วก็ พอ อ่ะทูช็อตเนี่ยประทับใจมากๆจำได้เลยว่าแบบ เออทูช็อตอะผมตั้งใจที่แบบไปถ่ายชุดครุยกับน้องอะนะคือผมไม่ได้ใส่ชุดครุยหรอก <laughs> ไม่มีนะครับแต่แบบน้องใส่ชุดครุยอะผมเลือกรอบนั้นแหละเพื่อไปแสดงความยินดีกับน้องอะเหมือนแบบส่งลูกส่งหลานรับปริญญานะครับแล้วก็ทำท่าสลางเฮโยให้กันก็เขินๆนะแบบ มันมีเส้นกั้นไงแล้วก็กลัวแบบเราไปล้ำเส้นเกินเส้นเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ เออ รู้สึกมีความสุขกับเหตุการณ์ในวันนั้นมากๆนะครับแล้วก็ สิ่งดีๆของน้องพาขวัญก็มีหลายๆอย่างนะครับเรื่องของการ ช่วยเหลือ ผู้คน member รุ่นน้องรุ่นน้องพาขวัญแบบ เขา เขามีน้ำใจกับทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ตั้งใจทำงานมากๆจริงๆนะครับอย่างงานล่าสุดน้องมาเป็น เอ็ม ซี เนี่ยผมก็ว่าน้องก็ทำได้ดีนะ เอ็ม ซี สัมภาษณ์รุ่นห้าผมก็งงเหมือนกันว่า น้องทำได้ดีตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อวยนะแต่ผมดูผมดู ทั้งสองวันอันนี้ถ่าย ยังไม่ได้ดูวันที่สามนะแต่ว่าผมก็ว่า น้องก็ทำได้ได้ได้หน้าที่ได้ดีมากๆทั้งพาขวัญรวมถึงแพนด้าด้วยนะครับงานก็สนุกดีนะครับเพราะฉะนั้น ในฐานะที่ผมโอชิน้องถ้าใครมาว่าน้องโดยที่ มันไม่ สิ่งที่ถูกที่ควรผมไม่โอเคนะอันนี้พูดตรงๆรับไม่ได้ก็เรื่องของคุณแล้วกันนะครับแต่ว่า ก็สรุปว่าน้องพาขวัญสำหรับผมน้องเป็นไอดอลที่ดีมากๆดีจริงๆนะครับแล้วก็ สัญญาแหละว่าจะเป็นกำลังใจ ให้หนูไปตลอดไม่ว่าหนูจะอยู่ในสถานะอะไรยังไงก็ตามนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ